อ้าวไม่ต้องเตรียมเยอะนะคะ คือมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
ไปทำบุญมาหรือยัง
วิแรงมาก แรงมากนะคำนี้ก็คือว่าฉันอุทิศส่วนกุศลให้ตัวเองแล้ว วันนี้ต้องได้ วันนี้มั่นใจเลยว่าต้องหยิบได้ของที่มันว่าลักชูโทษนะ อันนี้ถุงมือไซส์อะไร อันนี้ถุงมือไซส์อะไร คนไข้พร้อมนะครับ เดี๋ยวไม่เจ็บนะ เดี๋ยวหมอฉีดยาสลบให้นะคะ เฮ้ยมันแบบ <laughs> มันใส่ไม่ได้หรอวะเธอเข้าใจปะเนี่ย โอ้ย
อันนี้เป็นเป็นธรรมชาติสุดเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยทำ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 วันนี้ผมสวยวะ <laughs> เกี่ยวไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมนะคะ เปิดรายการก่อน พบกับรายการยามดึกคึกคัก ถ้าอยากจะรักก็ไปลองหาแฟนดูซิเพราะว่าเธอไม่มีแฟนแต่ฉันมี
ขอชื่อรายการอีกที
อะไรนะ
ขอชื่อรายการอีกที
ยามดึกคึกคัก ถ้าอยากจะรักก็ไปหาแฟนมาสิเธอไม่มีแต่ฉันมีเหมือนเดิมไหมเฮ้ยเวลาเธออย่าเล่นกับระบบที่มันเยอะนะ เพราะว่าฉันเพิ่งตื่นนอนด้วยเนี่ย เมื่อถึงเวลาดึกนะคะ เราก็ต้องเข้ามาที่ช่อง Mealmate House หน่อยจ้า ปั๊บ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 ปิ๋วนี่เป็นไงล่ะ เจ็บมืออยู่นะ ความเสียดสีอะวันนี้นะคะ สิ่งที่โบคิดว่าโบอยากจะกินตอนกลางคืนนะ ทุกคนคิดภาพตามนะ คุกกี้สไตล์อเมริกันนะ ที่มันมีความว่าชิ้นใหญ่เท่าฝ่ามือหรือเท่าใบหน้าของโบ ถ้าเท่าใบหน้าของโบแสดงว่าใหญ่จริง เข้าใจเรื่องยัง คือชิ้นเท่านี้เลยชิ้นตุ้มเลยปั้นแบบปุ้มปุ้มปุ้มแล้วข้างในนะสอดไส้ช็อกโกแลตมีถั่วนะแล้วก็มีแบบช็อกโกแลตสักสามชนิดนะแล้วก็มีถั่วมีมัชเมลโล่ยืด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 นะปั้นปั้นปั้นอบออกมาแล้วเป็น soft cookie แล้วบิออกมาแล้วจุ่มนมแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราจะได้แบบนั้นไหม เราจะได้งบประมาณในตามที่เราคิดเราฝันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมาจับฉลากกันเลยค่ะ ฉันพร้อมแล้ววันนี้ฉันวอร์มมือมาแล้ว ฉันวอร์มมือมาแล้ว มาดิ อ้าวไม่ต้องเตรียมเยอะนะคะ คือมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
ไปทำบุญมาหรือยัง
วิแรงมาก แรงมากนะคำนี้ก็คือว่าฉันอุทิศส่วนกุศลให้ตัวเองแล้ว วันนี้ต้องได้ วันนี้มั่นใจเลยว่าต้องหยิบได้ของที่มันว่าลักชู พร้อมแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หนึ่ง สอง ฮึบ สามว้ายเห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าทำบุญมาแล้วทำบุญเห็นไหมล่ะ
ละโมง
คือรับมงแล้ว thank you thank you ใส่ให้ด้วยนะคะ thank you สรุปเหมือนเจ้าหญิงกบ <laughs> นี่ค่ะเธอฉันได้งบพันหนึ่ง เพราะฉะนั้นไปลุ้นกันเลยจ้าว่าเราจะทำยังไง วู้ ฉันสวยเนาะ <laughs> เอาอีกแล้ว คือวันนี้เป็นเหอะตัวเอง คือคนเรามันต้องมอบ energy ให้ตัวเองก่อน พลังบวกมาปุ๊บทำขนมยังไงก็อร่อย เกี่ยวปะ เกี่ยว มันคนเรามันเชื่อมโยง get เชื่อมโยงฉันได้เต็ม เก้าสิบเก้าเธอ get เรื่องยัง เออมาจะทำอย่างที่บอกไปเนาะ soft cookie แบบสไตล์อเมริกันไส้ตุ้มๆ แน่นๆ และนี่คือวัตถุดิบค่ะ คือวันนี้พูดตรงนะทำแจกเป็นงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดได้เลยอะเข้าใจปะไม่ใช่วันเกิดฉันนะวันเกิดใครก็ได้วันคิดเกิดอยากจะกินอะเธอเข้าใจเรื่องปะเออเรามาเข้าได้เลยซึ่งโบก็เตรียมวัตถุดิบไว้บ้างแล้วและบอกเลยว่าวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดของการทำคุกกี้ถ้าเธออยากทำคุกกี้อร่อยเนยต้องดี นี่ไง ทำเธอดำทำทำ แทมแทมแทมให้ดูนี่ก่อนเป็นไงไอ้ฟิวนี่เห็นปะ นี่เป็นไงอุ้ยฉันสวยอะ <laughs> เนยก็เลิศเห็นไหมล่ะมันก็ต้องยืนคู่กันอย่างนี้เออคือโบอะเวลาที่โบทำขนมอะไรแบบเนี้ยโบจะชอบใช้เนยเค็มอย่างที่บอกเนาะความจริงเคยบอกไปแล้วหลายคลิปนะว่าชอบทำใช้เนยเค็มใครไม่มีก็ใช้เนยจืดแล้วก็เติมเกลือนี่ นานๆเลยจ้ะพี่เห็นปะมันมีความว่า โอ้ยเข้าใจยังเข้าใจยังอยากทำเป็นหัวน้ำหอมคือมันจุยคือคนที่ชอบทำขนมมันมันจะชอบกลิ่นเนยกลิ่นนมกลิ่นเอยกลิ่นใดเธอเข้าใจปะอันนี้คือ pure butter เนยแท้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำคุกกี้ใช้เนยแท้ใช้เนยหอมอร่อยแค่นี้เลยเธอไม่มีอะไรยากมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากเนยเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็น brown butter กันเออ brown butter ทำยังไงเธอก็แค่เอาเนยใส่กระทะเอาไปตุ๋นในกระทะให้มันมีสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นแล้วมันจะมีความหอมเหมือนหอมกลิ่นถั่วแบบ nutty nutty คืออะไรก้อย nutty ดีมชอบคนไหนคะชอบคนไหนคือสเปคเอางี้เออสเปคตากล้องรู้สึกว่าเป็นสไตล์ไหน
ดรีมครับ
คน อะไรนะนี่ชอบดีมนี่คนนี้ค่ะคนนี้ชอบใครคะคนนี้ชอบ
ชอบก้อยครับ
ชอบก้อยอันนี้ไง เอ้ยอยากจะขอเพียงอยากจะขอแค่นิ้วก้อยเธอนี่เหมือนคาราบาวเลยพี่อ่าโอเคแล้วพี่คนนี้ชอบคนไหนคะ
ชอบก้อยครับ
นี่คนนี้เขาบอกชอบโบนี่แบบเออเนี่ยมันจะโถเอ้ยมีใครเล่นเลยไม่เป็นไรรอบหน้าเดี๋ยวปูให้ใหม่เออ เราไปดำน้ำกันไหมนี่ไงเห็นปะล่ะ ของสิ่งเนี้ยมันเป็นอะไรอุ้ยเธอเธอรู้ป่ะฉันพูดในเนี้ยฉันเหมือนพูดอยู่ในแบบอุโมงค์เลยอะเธอไม่รู้หรอกฉันเล่นอะไรวะฉันเล่นอะไรอะไอ้กูฮัลโหล ทำไมอ้าวเอาออกไปยังได้อยู่เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว brown butter ของเราคือโบจะไม่ได้ทำให้สีเข้มมากนะทุกคนเนาะอย่างที่ให้ให้ดูไปเมื่อกี้ทำให้แค่มันแบบว่าเอ้ยน้ำตาลขึ้นนิดๆมีความกลิ่นหอมออกถั่วถั่วหน่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วมันจะทำให้คุกกี้เราสีสวยแล้วกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น โอ้ยน้ำลายสีดน้ำลายสีดแล้วโอเคมาสิ <laughs> บางคนอาจจะน้ำลายสีดแปลว่าอะไรอะทำไมไม่ฉีดอะไม่ทำไมมันเป็น inner เป็นอรรถรสมันต้องสีดเอามามาเตรียมโถผสมกันคือหลังจากที่เราทำเนยแบบ brown butter เสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างคือจะง่ายในพริบตาเสร็จละไหนอะขอเลยค่ะขอแป้งหน่อยได้ไหม เธอจะไม่ให้ฉันทำหรอเธอเอาแป้งที่ฉันตวงไว้ไม่อยู่ตรงนั้นนะ นี่นะคะ แล้วพออันนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำแล้วก็สงกรานต์เลยอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยเห็นไหมล่ะเอ๊ะมันไม่ใช่ไม่ใช่แป้งนั้นอันนั้นดินสอพอง อันนี้คือโบผสมไปแล้ว โบผสมสองแป้งนะ อันนี้ก็คือเป็นแป้งเค้กค่ะแล้วก็เป็นผงฟูแล้วโบมีสะกิดเกลือไปอีกนิดนึงคือโบเป็นคนที่ชอบให้ติดเค็มคือเนยมันก็เค็มแล้วระดับหนึ่งเข้าใจปะแต่พอเราทำในปริมาณที่เยอะอะใส่เกลือเพิ่มไปนิดนึงคือขนมคุกกี้นะตัดเค็มหน่อยมันจะเลิศนะคะนี่อันนี้คือน้ำตาลเป็นสองน้ำตาลผสมกันเป็นน้ำตาลขาวคือน้ำตาลเบเกอรี่ปกติแล้วก็น้ำตาลทรายแดงความจริงมันต้องใช้เป็นน้ำตาลโอทึงที่มันแบบว่าเฮ้ยใส่ในแบบเฉาก๊วยคิดออกไหมคิดภาพออกไหมโอทึงแปลว่า
โอถึง
โอเค แหมไม่ทันเขาส่งไปไวไปหน่อยเขากำลังตั้งใจถ่ายไม่เอาจริงฉันก็ไม่รู้ความหมายนะถามไปงั้นนะ
ไวไปไวไป
<laughs> เออคือความจริงอะวันนี้โบดันมีเป็นน้ำตาลแบบคาราเมล ก็เลยคิดว่าน่าจะพอได้อยู่ก็คือใช้เป็นน้ำตาลเพื่อให้มันมีสีที่มันสวยงามมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะซึ่งเราก็จะบรึบแล้วเราก็จะปื๊ดเขาเข้าไปเลยปื๊ดแปลว่า <laughs> ปื๊ดเขาเข้าไปเลยแปลว่าไม่รู้มันเป็นเหมือนอรรถรสอะเธอเห็นไหมเธอเห็นสีน้ำตาลของ brown butter ไหมเห็นไหมมันจะทำให้แบบสีมันสวยแล้วคุกกี้เธอสีมันจะเจิ้งคนเนี่ยเขาเข้ากันนิดหน่อย พอคลายตัวนิดนึงพอต่อไปเนี่ยเราจะใส่ไข่เข้าใจปะเออพิเศษใส่ไข่เพราะว่าถ้าเราใส่ไข่เลยแล้วใส่ตอนเนยที่ร้อนมากๆแล้วเรายังไม่คนให้มันนะไข่ก็จะกลายเป็นไข่ตุ๋นเธอก็จะได้กินเป็นไข่ตุ๋นแทนคุกกี้ นี่พาลงไป
เอาหม้อแป้งออกให้หน่อยได้ไหม
อะไรนะคะ <laughs> อยู่ดีเสียงเป็นอะไรเมื่อกี้ตากล้องทั้ง หกลูกตาเสียงเป็นอะไรอ่ะ <laughs> คือเราอ่ะเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กที่มีหลายเสียงเข้าใจปะอันนี้เป็นคนชอบผู้หญิงเสียงแบบเล็กๆกันไหมอยากรู้
ชอบเสียงต่ำ
จริงบ่อยปะ คือเลยเหรอคือแบบโอ้โหอยากจะเป็นคนนี้เนี่ยเออเนี่ยเห็นไหมอ่ะนี่เฮ้ยคุยเขาเรียกคุยเพื่อให้เนยเขาเย็นตัวลงเออคุกกี้นี้คำถามเสร็จกี่โมง <laughs> คำถามเสร็จกี่โมงคะคุกกี้นี้ต่อไปไข่ไข่ใช้แค่ความจริงใช้สองฟองเลยได้ไหมเพราะเราทำเยอะวันนี้มนไปไหนแล้วฮัลโหลไข่อยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่จ้าอีกสักฟองหนึ่ง
เดี๋ยวมีไก่ออกมา
เฮ้ยกระตากระตาไข่อยู่ไหนอ่ะ
เต้นเต้นเสียงไก่
ไก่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 พี่หน่งอ่ะพี่หน่ง เห็นไหมพี่หน่งฮะนี่วะ <laughs> เออฉันดูเยอะนะพวกตลกอะไรพวกเนี้ยเห็นอย่างเงี้ยคนก่อนนะคะเพราะอะไรเพราะเวลาเข้าไปผสมมันจะผสมง่ายก็ค่อยๆเทผสมลงไปนะคะเพื่อที่จะได้ตีง่ายๆทีละครึ่งก็ได้เนี่ยเห็นไหมไม่หรอกไม่ใช่หรอกไข่เวลาเจอกับพวกน้ำมันเจอกับพวกแบบอะไรที่เป็นเนยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะตีเข้ากันยากแต่ความจริงถามว่าถ้าใครแบบมี skill ในการแบบฉันชอบใช้แขนนะนี่หมายถึงออกกำลังกายเนี่ยยกยกของอะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดกันเยอะนะฉันคิดคนเดียวโอเคนะคะเธอก็ปึ๊บลงไปเลย ขอใส่กลิ่นนิดนึง เป็นกลิ่นวานิลา เพื่อทำให้คุกกี้เรามีความหอมมากขึ้นเออความจริง brown butter ก็หอมมากแล้วนะ วานิลาอีกหน่อยจะหอมกว่านี้ ต่อมาของแห้งจ้า ไปเลย เดี๋ยวใส่ทีละครึ่งเราจะค่อยๆคนกัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะฟุ้ง คืออันเนี้ยมันจะตีเข้าผสมกันง่าย เพราะว่าเราละลายเนยไว้แล้ว เดี๋ยวเขาใส่ยัง นี่ เห็นไหมอุ้ยหอมมากเลยตอนนี้ นี่เห็นไหมว่าเนื้อคุกกี้เขาก็จะเริ่มหนืดเป็นอย่างนี้แล้วค่ะคุณพี่จ๋า
คนข้างๆนะคนข้าง
คนตรงไหนนะ
ๆคนข้างๆ
คนข้างๆฉันไงที่ฉันอยู่ข้างเธอนะเอ้ยมาแล้วนะเนี่ยเราน่ะ วันนี้คุกกี้อ่ะโบจะบอกว่าไม่แน่ใจว่ามันจะได้ความแบบก้อนใหญ่ๆอย่างที่เราคิดไว้ไหม เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าเวลาที่เราทำคุกกี้แบบอเมริกันสไตล์อ่ะความจริงมันต้องแช่เย็นข้ามคืนแบบว่าเอาแป้งอะทำแล้วแช่เย็นข้ามคืนให้มันแข็งแล้วออกมาอบ อันนั้นคือแบบแท้ๆเลยนะสไตล์นิวยอร์กสไตล์อเมริกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น เราก็อาจจะทำเป็นแบบชิ้นใหญ่แต่อาจจะมันอาจจะแผ่ๆหน่อย แต่เราก็ทำเป็นใหญ่ไงเป็น feel พิซซ่าไงเออมันก็รอดถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุดของการทำคุกกี้ ใส่เครื่องเข้าไปค่ะ ซึ่งเครื่องที่เราจะใส่ก็คือเป็น ไอโฟน สิบห้า ใส่ลงไปไม่ใช่ไม่ได้เนาะอันแรกเลยที่ต้องใส่คือช็อกโกแลตฉันไม่ตวงด้วยนะ เพราะว่าฉันเป็นคนชอบฉันก็ความจริงเธอจะสับก็ได้ แต่ฉันไม่สับ เพราะฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความว่านี่เพิ่มอีกชิปด้วยว้ายก้อนนี้คืออะไร นึกว่าด้วง ที่ตกลงมานึกว่าด้วง <laughs> แล้วก็เอาง่ายๆว่ามันเป็น feel ว่า soft cookie แบบ triple ช็อกโกแลต นี่เพราะเราจะใส่ช็อกโกแลตสามตัวจ้าอันนี้เป็นวอลนัทหรือเปล่าวอลนัทขอหักหน่อย เพราะว่าเม็ดเขาจะใหญ่เกิน นี่เห็นไหมก็คือก็หักครึ่งพอ โบ๊ะเข้าไป บะเขานี่ ปุ๊บะโบ๊ะไม่หยุดพูดเลยอะ <laughs> คำถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะหยุดพูดอะฉันหยุดพูดไม่ได้หรอกนะ ฉันคุยกับถั่วฉันก็คุยได้นะสวัสดีจ้า ฉันขอหักเธอนะ ขอบคุณนะจ๊ะ ไม่ตากล้องไม่ค่อยคุยกับฉันอะฉันก็เลยคุยกับเธอถั่ว เธอฉันเหมือนคนบ้าเลย ฉันคุยกับถั่วแล้ว นี่ใส่วอลนัทประมาณนี้ละกัน เพราะเดี๋ยวเรามีถั่วอื่นอีก เราไม่ได้มีแค่นี้ คือเอาง่ายๆช็อกโกแลต triple ไม่พอ ถั่วก็ triple คิดภาพว่าคุกกี้นี้มันจะอร่อยแค่ไหนอ่ะ นี่แมคคาเดเมียฉันชอบกิน ฉันก็จะ
ใส่เยอะ
ใส่เยอะเลยหรอ นี่มองไม่เห็นเหนือคุกกี้แล้วนะ เธอจะเอาเยอะแค่ไหนหรอเจ๊เจ๊พึ่ง อันนี้อัลมอนด์อัลมอนด์ชอบกินเองเหรอจ๊ะ พูดอย่างเงี้ย ฉันไม่ใส่เยอะให้เธอหรอกนะ เอาออกนิดนึง เอาคืนเลยไม่ใช่เลยหรอก เดี๋ยวมันคนไม่ได้ มันคนไม่ได้อะประมาณนี้โอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราคนก่อนนะ ซึ่งตอนเนี้ยไม่รู้จะคนได้ไหมอะใส่เครื่องเยอะมากเลยอะแต่ชอบมากนี่ดูนี่โหถ้าร้านไหนทำให้ขนาดเนี้ย เธอไปซื้อเขากินเลยนะ เข้ากันแล้วเรียบร้อยเรามาเริ่มปั้นกันเลยจ้าปั้นเดี๋ยวเราปั้นปูนเลยปั้นเป็นหุ่นเงี้ยปั้นเป็นหุ่นคุกกี้อย่างเงี้ยเธอไปทำเองที่บ้านนะมาเรามาปั้นกันเลยโทษนะอันนี้ถุงมือไซส์อะไร อันนี้ถุงมือไซส์อะไร คำถามให้แมวใส่หรือเปล่านะ เธอดูฉันใส่ได้แค่นี้ ทุกคนไข้พร้อมนะครับ เดี๋ยวไม่เจ็บนะเดี๋ยวหมอฉีดยาสลบให้นะคะ เฮ้ยมันแบบ <laughs> มันใส่ไม่ได้หรอวะเธอเข้าใจปะเนี่ย โอ้ย
อันนี้เป็นเป็นธรรมชาติสุดแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแล้วแบบว่าไม่ได้มีแป้งอะไรให้ในนี้เลยอะปกติเขาจะมีให้หน่อยเนาะให้มันแบบเออเราจะชั่งกันนิดนึงนะจ๊ะ แล้วเราก็จะ หุยฉันชอบอะเอาจริงนะอันเนี้ยเป็นเมนูที่เธอเอาไปทำครอบครัวได้เข้าใจว่าทำกับคุณตัวน้อยๆลูกๆหลานๆอะไรเงี้ยเอามาทำด้วยกันเมนูเนี้ยน่ารักเธอก็คือแบบว่าให้ลูกๆหลานๆได้ออกจินตนาการในการทำขนมด้วยอุ้ย อันนี้คือเหมือนบ๊ะจ่างปะ <laughs> จังหวะนี้เหมือนบ๊ะจ่างมาก บ๊ะจ่างอะขอไส้นะขอแปะกล้วยด่วนเลยนะคะเราจะชั่งสักก้อนละอ่ะก้อนละร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบอ่ะประมาณนี้ หนึ่งก้อนใหญ่พอใจเธอไหมล่ะ <laughs> โทษนะ
ขาดเรือใบตองเลย
คืออันเนี้ยแทนข้าวอะแทนข้าวหนึ่งมื้ออะเข้าใจปะนี่
คือซาลาเปาไส้อะไร
อันนี้เหรอจ๊ะอันนี้หมูแดงจ้ะเฮ้ยแต่นี่พอพูดถึงไส้ใส่ไส้ดีกว่านี่ก้อนนี้มีไส้ก้อนนี้มีไส้มาร์ชเมลโล่หน่อยเป็นไงสอดไส้หน่อยเป็นไงไปเป็นมาร์ชเมลโล่ชิ้นใหญ่ บึ๊บเข้าไปในนี้ แล้วเราก็ห่อ โบ๊ะดูยังไงก็ไม่เหมือนคุกกี้ เนาะจังหวะเนาะถุงมงถุงมืออะไรมันส่งเนาะ <laughs> นี่เห็นไหมล่ะแล้วเราก็ใหญ่มากเลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเขาน่าจะแผลตัวคือเดี๋ยวเราอ่ะปั้นเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะไปแช่ช่องฟรีซเลยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาอบกันอบไม่นานนะคะสูตรนี้จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีบวกลบเอา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะจ๊ะ อุ้ยเธอได้หกก้อนเยอะมากนะตอนแรกคิดว่าน่าจะได้ประมาณแค่แบบสี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนอบอะเธอไม่สามารถอบเตาเดียวกันได้เลยนะคะต้องแบ่งเป็นสองถาดเพราะว่าชิ้นมันใหญ่แล้วเขาจะขยายตัวอีกนะนี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปแช่ฟรีแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาแต่งหน้าเพิ่มเติมด้วยแบบ Oreo เอ็ม แอนด์ เอ็ม หรือว่าแบบ Biscoff อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโรยถั่วอะไรเธอจะทำมาแต่งอีกได้ถึงไส้จะเยอะขนาดนี้เธอแต่งอีกได้ค่ะไปแช่ฟรีแป๊บเดี๋ยวมาอบกันจ้าตอนนี้เขาเริ่มเห็นไหมเขาเริ่มแข็งตัวตอนแรกเห็นไหมมันเยิ้มๆเหมือนบะจ่างตอนนี้เริ่มเป็นดูเป็นคุกกี้แล้วเพราะเขาแบบนี่หยิบไม่ติดมือแล้วไม่ไม่แบนไม่แบบอะไรละก่อนจะเข้าอบขออีกนิดนึงขอแต่งหน้าหน่อยคือผู้หญิงมันก็ต้องคู่กับเครื่องสำอางไงเข้าใจปะชิ้นนี้ขอเป็นบิสคอฟอย่างนี้นี่เออให้เขาอยู่ตัว มาร์ชเมลโล่ โบ๊ะเขาให้อย่างนี้ นี่เวลาเราใส่เราต้องห้ามห่วงนะคะ คือคุกกี้สไตล์อเมริกันเสน่ห์ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะ เขาไม่ได้ทำหน้าตาสวยงาม จริงๆนะสังเกตปะคือเขาจะทำเป็นแบบเหมือนเน้นเครื่องเยอะอะพวกแบบอเมริกันนิวยอร์กสไตล์แบบเวลาทำขนมไม่ใช่แค่เรื่องคุกกี้นะ ทุกแบบทุกเมนูขนมเขาจะเน้นแบบ texture เยิ้มๆซอสเยิ้มๆชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้เน้นแบบโอปราณีถ้าปราณีเนี่ยจะไปทางญี่ปุ่นไม่ก็เกาหลี บักคนบึก ไปกันเลย let's go จ้า เดี๋ยวขอใส่น้องคนนี้เข้าไปก่อนนะ เข้าไปที่ถาดล่าง เราต้องเว้นระยะนิดนึงนะคะ สังเกตว่าทำไมวางห่างมากเลย เพราะว่าคุกกี้เราชิ้นใหญ่ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วแต่เตาของแต่ละคนนะคะ ในเวลาประมาณ สิบห้า นาทีก่อน แล้วถ้าสมมติเราอยากได้สีสวยกว่านี้สักเพิ่มอีกสักห้านาที รอดูตอนเสร็จจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ไฮดรอลิกเยอะมากนะรายการเนี้ย เอฟเฟกต์ก็ไม่ต้องใส่เยอะ ไฮดรอลิกอุปกรณ์ก็ไม่ต้องเอามาเยอะ คือเป็นกองที่ประหยัดงบเวอร์ เออ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากอะไรจะเข้า เข้าได้เลย เออ เอาจริงเข้าได้หมดนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุดิบ หรืออะไรก็ตามแต่ มีด เขียง หม้อ เป็นอะไรน้ำดื่ม ตั้งตรงนี้ได้หมดนะคะ เล่นเชิญนะคะ เออ
รถยนต์ได้ไหมรถยนต์ได้ไหม
อะไรนะรถยนต์ได้ แล้วขับมาเลย ขับมาแล้วก็เป็น feel drive thru ไง เออ แบบเอาอะไรจ้าอย่างเงี้ยได้เลย
มอไซค์ได้ไหม
มอเตอร์ไซค์ได้เลย ขับมาเลยบ้าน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 อะไปแนวแว้นไง ปุ้มปุ้มปุ้มอย่างเงี้ย เฮ้ยเครื่อง
ท่อได้ทำท่อด้วยเรือเรือ
ไปเล่นเองซะ น่ากลัวมาก ช่องนี้จะกลายเป็นช่องอะไรแล้ว เอามาซีเข้าเรื่องนะคะ เสร็จแล้ว giant คุกกี้หน้าล้นทะลักของเราสไตล์อเมริกา Thank you thank you เธอคือแบบถ้าทำอย่างนี้ออกมา เธอจะขายชิ้นเท่าไหร่กัน เธอคอมเมนต์มาสิ ถ้าเธอทำฉันทำใส่ไส้ขนาดนี้แล้วเนี่ย อ่ะไหนลองซิ ถ้าเธอเห็นชิ้นไหนนะเธอคิดว่าชิ้นเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยซื้อไหม ซื้อนะ ชิ้นมันแบบบึ้มมากอะชิ้นคือเอาจริงตอนแรกฉันคิดว่าจะทำใส่ใส่เท่ามืออะใหญ่กว่ามืออะนี่คือแบบสองมือโอบเนี่ยเห็นปะแต่ตอนนี้โอบไม่ได้เพราะยังอุ่นๆอยู่ กินคุกกี้หน้าอะไรดีจ๊ะ เป็นหน้ามัชเมลโล่หน้า เอ็ม แอนด์ เอ็ม หน้านี้หรือว่าจะเป็นหน้าเราหรือจะเป็นหน้าเธอเอ้ยไอ้เต้าเชียงใหม่ <laughs> เห็นไหมเออเนี่ยเดี๋ยวคนก็อยากเห็นอีกอะเธอก็เอาให้มันสัก ห้าพัน subscribe เดี๋ยวจะได้เขาเข้ามา นี่ ห้าพัน subscribe เร็วๆเด้อโอเค ถือว่าทำออกมาสำเร็จมากสำเร็จไหมคะตามงบ เลิศมากคุณผู้ชม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแม่นะที่คลอดหนูออกมา เป็นซึ้งว่าดามาว่าเออ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปรอช้า เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยจ้า เริ่มแล้วเหรอจ๊ะ ได้เลยจ้ะ ขอมองเธอได้ไหม ขอมองเต็งได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เธอสนใจฉันเลย ฉันชอบมากเลยนะ ฉันมองเธอแล้วกัน เธอนั่งตรงนี้เหมือนเธอจะมีเรื่องคุยกับฉันเหรอ นี่เห็นไหมล่ะ
อืม
ขอกินคุกกี้ก่อนนะเออให้ดูเลยจ้า เธอดู ชิ้นใหญ่มากอะคือเนี่ย ชิ้นเท่ามือจริงนะ ฉันไม่จกตาเธอนะ นี่ แล้วให้เทียบกับหน้า หน้าฉันยังใหญ่กว่าอยู่ดี แต่ก็ใหญ่เกือบเท่าหน้าฉันอะเธอเข้าใจเรื่องป้า เราจะขออนุญาตชิมให้ดูก่อนเลย อันนี้คือเย็นตัวแล้วนะ เขาเย็นตัวแล้ว แล้วตอนเนี้ยที่โบทำอะข้างนอกเขาจะมีความกรอบนิดๆ กรอบที่ว่าเนี่ยมันจะมีความแข็งตัวนิดนึง แต่ข้างใน เดี๋ยวดูกันข้างนะ ดูนะ ดูนะคะ ความนุ่มนะ แล้วดูดิ มาร์ชเมลโล่มันยังนุ่มอยู่เลยอะเธอ นี่ โอ้ my gosh เห็นไหมแล้วดูดิ มองไปทางไหนเจอแต่ไส้อะเราใส่เครื่องเยอะขนาดนั้นอะขอกินอันนี้แล้วกันเนาะหนึ่งสองหืมอืมมันกรอบข้างนอก แล้วมันนุ่มข้างใน อร่อยมาก ขอกินมาเมโลไม่ให้จ้ะจะขอกินก่อนนะฉันไม่ให้เธอกินหรอกจ้า
ขอกินได้ได้ไหม
<laughs> อุ้ยได้ยินได้ยินเสียงอะ
เสียงฟันแบบ
ฟันหลุดบ้าง
ใช่ ฟันปลอมวีเนียร์ไม่ใช่ อือหือ อร่อยมาก แล้วเนี่ยเธอต้องกินกับอะไรรู้ปะ ซดนมตาม อื้อหือแก้วน่าใส่อย่างอื่นเนาะ ไม่น่าใส่นมเลย
ใส่เบียร์
วิพูดได้เหรอพี่จีเครื่องดื่มผู้ใหญ่เครื่องดื่มผู้ใหญ่เออ
โบรู้ป่าวว่าเนี่ยเมนูเนี้ยมันมีที่มานะ
มันยืดอ่ะ เอาละ
ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆก็เป็นแบบเมนูคุกกี้เลย อันนี้คือเรื่องจริง
คือมีที่มาของคุกกี้มาเล่าให้ฟัง
ใช่รู้ไหมว่ามันเกิดเกิดจากที่ไหน
อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเล่น
อันนี้เรื่องจริง
อ่ะ มา ขอฟัง
ก็คือคุกกี้พวกคุกกี้ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยก็คือเกิดที่อเมริกาสหรัฐอเมริกานั่นแหละ
อืม
แต่ว่าก็คือมันเกิดจากความที่แบบไม่บังเอิญเอ้ยไม่ใช่ความที่ไม่ตั้งใจ
อ้าว ไม่ตั้งใจ
เออไม่บังเอิญไม่ใช่
คือเอาง่ายว่า ตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจออกมาทำให้เป็นคุกกี้แบบนี้อ่า
ใช่ คือมันเป็นเรื่องบังเอิญทั้งหมด เป็นเรียกว่าแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเออก็คือของคุณน้าคนหนึ่งชื่อรูทเออ
อืม คุณรูท
ใช่
ขอโทรหาได้ไหม จะได้รู้จริงเปล่า
เออ
โอ้ค่ะป้ารูทจ้าจ้าคุณรูทเหรอ
ไม่ใช่คุณรุทนะไม่ใช่ป้ารุทนะ
คุณรูทนี่ในคู่ประตูถัดไปเหรอ
ไม่ใช่เออเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อแปดสิบเจ็ดปีที่แล้ว
แปดสิบเจ็ด
หนึ่งเก้าสามเจ็ดเออเขาเป็นแบบคุณน้าคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่โรงแรม
อืม อืม
ชื่อเอ่อ Toll House Inn เอออยู่ที่สหรัฐอเมริกา
อืม
แล้วเขาเป็นแม่ครัว
อืม
ทีเนี้ยเขาอ่ะต้องทำคุกกี้ให้แขกกินแต่ปกติแล้วเขาทำคุกกี้ช็อกโกแลตอ่ะเขาจะเอาช็อกโกแลตอ่ะไปละลายให้มันเป็นแบบเป็นแบบน้ำอ่ะเป็นแบบฟองดูใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็ค่อยผสมกับตัวส่วนผสมคุกกี้เออแล้วทีเนี้ยเขาอะก็คือหาคุกกี้ตัวนั้นไม่เจอ
อืม อืม อืม
เขาเอ้ยไม่ใช่หาช็อกโกแลตตัวเนี้ยไม่เจอที่เขาละลายไว้แล้ว
ซึ่งเขาจำได้ว่าเขาละลายไปแล้ว
ใช่แล้วหาไม่เจอปุ๊บเขาก็เลยแบบแต่เขารีบแหละเพราะว่าแขกมาแล้วเขาต้องแบบรีบทำรีบอบแหละ
อืม อืม อืมอืม อืม
เขาก็เลยต้องจำเหมือนจำใจเอาช็อกโกแลตของ ยี่ห้อเนสเล่อะที่ตอนนั้นอะยังเป็นแท่งอยู่
อืม
มาสับ
อืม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 
ให้มันแบบละเอียดเท่าที่ทำได้สับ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 ใช่ไหมพอสับเสร็จเขาก็เอาไปใส่เขาหวังว่าแบบช็อกโกแลตเนี้ยมันจะละลาย
อืม อืม
แต่มันไม่ละลาย
อ้าวทำไมอ่ะ
คือมันแบบว่าคือช็อกโกแลตมันแข็งไงแล้วพอเอาอบอะมันต้องอบระดับหนึ่งคืออบนานก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
มันก็เลยมีตัวละลายบ้างไม่ละลายบ้างแต่ทีเนี้ยในยุคนั้นคือยังไม่มีใครเคยกินอะไรแบบเนี้ยเคยกินแต่เป็นแบบว่าคุกกี้ช็อกโกแลตก็ช็อกโกแลตสีช็อกโกแลตเลยอย่างนั้นอะ
อืม อืม แสดงว่าเขามีสูตรเดียวในสมัยก่อนที่แบบจะเป็นคุกกี้รสช็อกโกแลตที่เป็น
ใช่ใช่
original แต่แรกเลยอืม
ใช่แล้วทีเนี้ยแต่เขาก็ต้องคือต้องให้แขกกินแล้ว
อืมอืมอืม
พอกินเสร็จอ้าวคือแขกคือชอบ
นั่น
ชอบแบบมีความแบบคือมันได้เคี้ยวคือง่ายๆคือมันมีความแบบคุกกี้หอมๆ
อืม อืม
แล้วมีช็อกโกแลตทั้งแบบละละลายแล้วก็ไม่ละลายได้เคี้ยวกรุบกรุบมี texture
อ๋อกลายเป็นเขาชอบ
พอเขาชอบก็คือเกิดการบอกต่อ
อืม
กลายเป็นคนที่มาพักที่เนี่ยก็คือจะขอกินคุกกี้ตัวนี้ใช่คือดังแบบภายแบบสามปีในสามปีคือดังจนเนสเล่อะรู้เรื่องนี้
อืม แบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ด้วย อืม
แล้วมันเหมือนคาบเกี่ยวกับพวกสงครามโลกด้วย
อืมอืม
เออคือเหมือนแบบคุณน้ารูทคนนี้ดังใช่ไหมคนก็เริ่มทำตามเขาแล้วก็ส่งไปให้เหมือนแบบเปิดเขาเรียกนะทหารที่ออกไปรบอะ
อืม อืมอืม
แล้วแบบว่าสามีอะไรเงี้ยสามีก็แบบอุ้ยกินอันเนี้ยแล้วมีพลังเหมือนกินช็อกโกแลตก้อนแล้วมันมีพลังแล้วมีคุกกี้แล้วมันก็อิ่มด้วยอะไรเงี้ยทีเนี้ยผ่านไปสามปีใช่ปะ
อืม เออเออเออเหมือนมี energy อืม อืม
ดังจนแบบว่าเนสเล่รู้ก็เลยติดต่อนะคุณน้ารุทคนเนี้ย
อืม
แล้วมันทำให้ทุกวันนี้เรามีช็อกโกแลตชิพเพราะว่า เนสเล่ก็มองเห็นแล้วว่าคุณไม่ต้องสับต่อไปแล้ว
โอ้
ฉันทำเล็กๆให้คุณเออแล้วก็
โอ้ยจริงเหรอแสดงว่าเจ้าแรกที่ผลิตช็อกโกแลตชิพคือเนสเล่เหรอเฮ้ยความรู
ใช่แล้วเนสเล่ก็แบ้บว่าโอกาสตรงนี้
เอาวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยอย่างงี้
<laughs> เพราะไม่อะช่วงนั้นเขาก็เหมือนไม่ค่อยเศรษฐกิจเหมือนแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็เลยเอาอันเนี้ยมาเป็นโอกาสโดยที่เขาทำเป็นช็อกโกแลตชิพใช่ไหมแล้วก็ใส่สูตรของซื้อสูตรของคุณน้ารูทคนเนี้ย
อืม
แปะลงไปใน packaging เลย
จะทำให้คนอ่ะมาซื้อของเขาอุ้ยฉลาดเนาะการตลาด
ใช่แล้วได้สูตรไปโดยใช้ชื่อว่า Toll House Cookie
อ๋อ
เออเราก็เลยได้กำเนิดแบบเหมือนช็อกโกแลตชิพขึ้นมาจริงๆอย่างนั้นอ่ะ
เออเออเออนี่ไงเขาบอกว่า Original Nestle Toll House Chocolate Chip Cookie แล้วมัน่มีสูตรเลย
ใช ใช่ คือเขาทำการตลาดด้วยอย่างนี้
เฮ้ยแต่สมัยก่อนเขาจะทำเป็นถาดไม่ได้มันเป็น่กลมๆอย่างนี้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเฮ้ยมันว้าวมากอะฉันเป็นคนชอบฟังอะไรอย่างนี้มากนี่เขาขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยเธอเห็นปะ
ใช อืม
เขาขึ้นมาเป็นช็อกโกแลตเอาให้ว่าเมื่อก่อนเขาจะอบใส่ถาดเขาคงไม่มานั่งปั้นเป็นก้อนๆอะ
อืม อืม
แล้วก็เหมือนทำเป็นเหมือนบาร์เนาะส่งไปให้พวกแบบว่าเป็นแฟนสามีที่เป็นทหารเฮ้ยเรื่องเล่าดีมากเลยมึง
ใช่
ทำให้ได้รู้ที่มาที่ไปของช็อกโกแลตชิพเลยอะ
อืมใช่นี่ก็ไม่รู้
เธอมีความรู้เธอเป็นคนมีความรู้นะเนี่ยแล้วเธอเป็นคนมาเล่าเนี่ยเธอเล่าสนุกนะ
ดูเป็นคนมีความรู้
ใช่แล้วเธอเล่าสนุกนะ เฮ้ยเราไม่แปลกใจเลยอะว่าทำไมชอบเพราะว่า signature ของเขาเรียกว่าคุกกี้เมกาเนาะคุกกี้เมกันอะไรเงี้ยสไตล์เนี้ยเขาจะมีความแน่นอิ่มเครื่องเยอะแล้วมี texture ให้เคี้ยวเยอะๆเนี่ยคือสไตล์เขามันจะเป็นแบบนี้เลยเออเพราะฉะนั้นใครที่อยากลองทำอะไปลองทำกันได้เนาะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรยากเลยอยู่แค่ที่มันจะมีความยากอยู่นิดหน่อยตรงที่เธอต้องปล่อยให้คุกกี้เขาเซตตัวในตู้เย็นก่อนที่จะอบมันจะก็จะอยู่ตัวความจริงถ้าเขาแข็งมากกว่านี้เขาก็จะไม่ลงมาเป็นแบบนี้นะเขาก็จะอยู่ตัวเป็นแบบเหมือนเป็นรอยนิ้วมือปั้นๆที่เราเคยเห็นนะเออแล้วก็เอ่อคุมไฟในเตาอบให้ดีประมาณแบบ
ใช่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยแล้วดูเวลาให้ดีเท่านั้นเองคุกกี้มีเท่านี้บางคนอ่ะชอบคิดว่าคุกกี้แบบเนี้ยอบยากเพราะว่าเวลาที่อบอะข้างนอกสุกข้างในไม่สุกหรือเปล่าเธอคุกกี้เขาสุกง่ายตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะฉะนั้นอะเธอปล่อยให้ข้างในเขานิ่มๆได้เลยไม่ต้องกลัวเราทานได้หมดนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าวันนี้คุกกี้อเมริกันดิฉันทำอร่อยมากค่ะ บอกความรักให้ปะ ป้ารูทเนี่ย เป็นต้นตระกูลของนี่
โอ้
ใช่ไหมแม่ เนี่ยเห็นปะ
<laughs>
ความจริงคือป้ารูทเนี่ย
มาจากอเมริกา
ใช่เป็นทวดเป็นคนทวด
รูทไหนอะ
ใช่อะไรนะ
รูทไหน
รูทไหนอะ
รูทรูทเบียร์ <laughs> มันมาไวซะแล้วอะเออนั่นแหละเอาจริงฉันก็อร่อยไม่แพ้ป้ารูทหรอกเออลองไปทำกันดูได้เองเนาะถือว่าได้ความรู้ด้วยนะวันนี้ได้ฟังประวัติสนุกสนุกแล้วได้สูตรคุกกี้อร่อยๆด้วยนั่นเองเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> เอ อ
รอบหน้าถ้าเธออยากฉันทำอะไรอยากเห็นฉันทำอะไรอีกหรือว่าอยากฟังเขาเล่าประวัติอะไรอีกเนี่ยเธอคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ เออเขาเล่าว่าอะไรอุ้ยชื่อตอนใหม่ไหมเขาเล่าว่าเออนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง mealmatehouse ไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดรายการที่มันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอในตอนดึกแบบยามดึกคึกคักกับดิฉันที่มันน่ารักคึกๆได้ดีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเพื่อที่จะได้ไปรับประทานคุกกี้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวจะไปโทรขอบคุณป้ารูทด้วย Hello, yeah, Grandma. Yeah, I love you. Yeah. Thank you for receiving me, yeah. Yes, thank you. Here, Minda. Here we go. Thank you. I love you. America. Okay. I love you อเมริกาแปลว่าอะไร ไปก่อนนะจ๊ะไปกินคุกกี้ก่อนจ้าอุ้ยดูสิเนี้ย อันนี้ขอถามคำหนึ่งได้ปะ คือจะถืออย่างนี้ไปตลอดเลยปะ
อืม
งั้นคลิปเนี้ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
อ่า
เธอไหวไหม <laughs> สนุกสนุกสนุกทำคุกกี้กะเอาจริงบ้านเนี้ยแกล้งเธอโอเคเดี๋ยวโบอันนี้ต้องเป็นกล้องที่ follow ตามโบ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเก็บหยิบของนิดนึงแป๊บนึงนะข้างล่างแล้วก็ขึ้นข้างบนด้วยเอ้ยหรือว่ามันอยู่ข้างบนคุณเห็นไหมล่ะสนุกละ
ปีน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 
ปีนเลยเหรอเธอต้องปีนด้วยนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ปีน
อันนี้รู้ คัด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 
เอาใหม่เอาใหม่
เป็นไงล่ะมาจ้ามาจ้ามาจ้าซื้อของมาแล้วเรียบร้อยนี่งบ หนึ่งพัน บาทแบบ luxury เป็นแบบว่า American cookie อ้าวกล้องไหนกันแน่อะ
กล้องนี้หลักอันนั้นอันนั้นมัวซั่ว
สรุปคืองงแล้วอะตอนเนี้ยคือตอนนี้งงละ
อันนี้คือ อันนี้อันนี้
รู้แหละกล้องนี้เลย นี่งอนงอน <laughs> งอนไงเข้าใจเรื่องยังเออ
กล้องหลังกล้องหลัง